สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง WONDER BOY ครับ ถ้าพูดถึงปัญหาผิวที่ทุกคนต้องเจอแล้วก็แก้ยากมากๆ เพื่อนๆนึกถึงอะไรครับ ฝ้ากระสิวยังไม่ใช่ครับ รอยสิว ผิวหมองคล้ำอันนั้นก็เด็กๆครับ ปัญหาที่ทุกคนต้องเจอแล้วมดกำลังปวดหัวกับมันมากๆ ก็คือเรื่องของริ้วรอยนั่นเองครับ ริ้วรอยมันเป็นภัยเงียบนะครับ คือเราจะไม่ได้ทันตั้งตัวว่ามันจะมา มันจะ1 2 3เอ้า ริ้วรอยมาแล้วแก่แล้วแก่เฉยเลยก็คือมันแก้ยากมากนะครับไม่งั้นเราจะไม่เห็นผู้ใหญ่แบบมีริ้วรอยหรอกทุกคนก็จะหน้าตึงกันหมดแล้วครับแล้วการรับมือกับปัญหาริ้วรอยที่ดีที่สุดนะครับก็คือการดูแลตั้งแต่เนิ่นๆนั่นเองครับแล้ววันนี้มดขอแนะนำน้องใหม่คนนี้ครับ Aquaplus Invigorating Firming Ampoule น้องเป็นแอมพูลตัวใหม่ล่าสุดของ Aquaplus ครับที่จะเน้นเรื่อง anti aging แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวครับสิ่งที่เราจะสามารถคาดหวังจากน้องเขานะครับนั่นก็คือเรื่องของการช่วยลดเลือนริ้วรอยครับให้ความชุ่มชื้นกับผิวลดและชะลอการเกิดสิวและช่วยให้ผิวกระจ่างใสเรียบเนียนขึ้นครับส่วนผสมสำคัญที่น่าสนใจก็คือตัว Purple Vigor Complex ครับมันเป็นสารสกัดที่สกัดมาจากพืชแล้วก็ผลไม้ที่มีสีม่วงครับในพืชและผลไม้สีม่วงมันจะมีสารที่ชื่อว่าแอนโทไซยานินครับเพื่อนๆต้องเคยได้ยินได้เลยเหมือนดาราฮอลลีวูดเขาก็จะมีเหมือนเมนู 1 วันเนี่ยเขาจะกินผักผลไม้สีม่วงเป็นการบำรุงผิวเป็นการดีท็อกซ์ผิวนั่นเองครับสารแอนโทไซยานินจะช่วยในการออกฤทธิ์ไปลดการผลิตเม็ดสีเมลานินครับช่วยเรื่องผิวกระจ่างใสนั่นเองนอกจากนี้เขายังช่วยในการชะลอการเกิดริ้วรอยแล้วก็ชะลอการเสื่อมของเซลล์ผิวได้ด้วยครับอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจก็คือสารสกัดจากรวงข้าวครับตัวนี้เขาจะช่วยให้ผิวของเรา firm ขึ้นครับลดเลือนริ้วรอยแล้วก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีหนึ่งตัวเลยครับและอีกหนึ่งตัวที่เขาใส่มาเข้มข้นก็คือตัวไนอาซินามายหรือวิตามิน B3 ครับเขาเป็นวิตามินครอบจักรวาลครับช่วยได้หลาย ๆ เรื่องยกตัวอย่างนะครับเขาสามารถช่วยได้ในเรื่องของเม็ดสีลดการอักเสบกระตุ้นการสร้างเซรามายช่วยให้ผิวแข็งแรงแล้วก็ลดการผลิตน้ำมันครับเพราะฉะนั้นส่วนผสมตัวนี้ดีกับคนเป็นสิวมากๆครับแล้วเนื้อแอมพูเขาดีมากๆนะครับคือเป็นเนื้อใสๆมันมีความเข้มข้นแต่พอเกลี่ยไปเนี่ยก็คือซึมเข้าผิวไปเลยบางเบามากๆเลยมดกล้าพูดเลยนะว่าสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยทุกคนไม่ว่าจะผิวแห้งผิวมันผิวผสมผิวธรรมดาผิวผู้ชายผิวผู้หญิงใช้ได้ทุกคนครับตัวนี้ส่วนวิธีใช้ก็สามารถ apply ได้หลากหลายรูปแบบเลยครับวิธีแรกเราก็ใช้ 1-2 หยดทาทั่วใบหน้าและลำคอเช้าและเย็นได้เลยครับในขั้นตอนของเซรั่มหรือถ้าใครมีเซรั่มประจำอยู่แล้วนะครับก็ทาตัวนี้ตามเป็นการ boost ผิวเข้าไปอีกได้เลยไม่มีปัญหาครับวิธีที่2ครับเราสามารถผสมแอมพูตัวนี้เข้ากับสกินแคร์ตัวอื่นๆได้ครับไม่ว่าจะเป็นมอยเจอไรเซอร์มาสก์รองพื้นเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการบำรุงผิวเข้าไปอีกครับมาพูดถึงความประทับใจส่วนตัวของมดนะครับตัวนี้มดได้มาประมาณช่วงกลางเดือนพฤศจิกาครับตอนนี้ก็น่าจะประมาณ2อาทิตย์กว่าเกือบ3อาทิตย์แล้วครับความประทับใจแรกก็คือเนื้อสัมผัสของเขานั่นเองค ครับเนื้อเขาบางเบามาก คือพอบีบออกมาเนี่ยมันมีความเข้มข้นนะครับ ตอนแรกนึกว่ามันจะหนึบผิว แต่พอเกลี่ยไปปุ๊บมันซึมเข้าผิวหมดเลย มันช่วยส่งเสริมทำให้เราอยากทาสกินแคร์มากขึ้นนะครับ ตอนเช้าลงมอยเจอไรเซอร์แล้วกันแดดตามก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยทุกคน และวิธีการใช้ที่มดชอบที่สุดนะครับก็คือเอามาใช้มาสก์หน้านั่นเองครับ มดจะหยดใส่พวกสำลีหรือว่าทิชชู่มาสก์ในขั้นตอนของการมาสก์หน้าไปเลยเนาะ มดจะลงโทนเนอร์น้ำตบเซรั่มแล้วก็ใช้ตัวแอมพูลตัวนี้ในการมาสก์หน้าครับ แล้วค่อยตามด้วยมอยเจอไรเซอร์ มันช่วย boost ผิวได้ดีมากๆเลยนะครับ จะเห็นว่ามันลดไปเยอะมากๆเลย วิธีนี้มันอาจจะเปลืองนิดนึง แต่ confirm ว่าเฮ้ยพอมาสก์เสร็จเนี่ยผิวมันอิ่มขึ้นมันชุ่มชื้นขึ้นเห็นผลมากๆนะครับ ส่วนเรื่องผลระยะยาวเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆดีกว่านะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจตัว Aquaplus Invigorating Firming Ampoule นะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ครับ ใน LINE หรือในเว็บไซต์ของเขาก็ได้ เดี๋ยวผมจะขึ้นมาให้ตรงนี้ แล้วก็ใส่ไว้ใน description box ให้นะครับ อย่าลืมดูแลผิวกันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ วันนี้มดขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย